สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่สวนเกษตรบุญจองค่ะหนองเสือปทุมธานีนะคะ แปลงนี้เนื้อที่สองไร่ หนึ่งงานสองตารางวานะคะ หรือเก้าร้อยสองตารางวานะคะ เสนอขายตารางวาละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ แปลงนี้นะคะพื้นที่สีชมพูค่ะ บริเวณ หนึ่งจุดสาม นะคะ ที่ดินประเภทชุมชนค่ะ ใกล้เคียงยังมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ไม่เหงาค่ะ แล้วก็ยังอยู่ติดถนนนะคะ แล้วก็มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรด้วยนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตรอย่างยิ่งค่ะ ที่ดินนะคะอยู่ห่างจากถนนเลียบคลองระพีพัฒน์เนี่ยประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากถนนเลียบคลองสิบนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้กับวัดราชบำรุงนะคะ ใกล้โรงเรียนวัดราชบำรุงนะคะ ใกล้วัดจุฬาจินดารามนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งค่ะ ตั้งอยู่ตำบลคลองหกวาบนใต้นะคะ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ เนื้อที่ เก้าร้อยสอง ตารางวาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ สดจากสถานที่จริงนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนหินคลุกค่ะ จะเป็นถนนลูกรังนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินนะคะก็จะมีเสาไฟฟ้านะคะ ถึงหน้าแปลงแล้วนะคะ และก็ด้านข้าง ก็จะมีคลองส่งน้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่คลองสิบหนองเสือปทุมธานีนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้ เก้าร้อยสอง ตารางวาค่ะ หรือถ้าต้องการพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้ก็ซื้ออีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นได้เลยนะคะ แปดร้อยแปดสิบสาม ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าฝั่งนี้ ก็ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ มีเสาไฟมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดของสถานที่จริงนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตรอย่างยิ่งค่ะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบแนวลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ เก้าร้อยสอง ตารางวานะคะ ตารางวาละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ